รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเดียวเที่ยวได้
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวันเดียวเที่ยวได้วันนี้นะครับมิกควงนักร้องที่โด่งดังเรียกว่าเป็นไอดอลยุค เก้าสิบ มาน้องน้ำหวานนั่นเองสวัสดีคร
พี่มิกสวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ อดีตเกิร์ลกรุ๊ปหนึ่งในสมาชิกวง ZAZA อย่างน้ำหวานพิมราผู้หญิงวัย สามสิบ บวกที่สวยเก่งความสามารถเนี่ยรอบด้านวันนี้นะครับเธอจะมาแชร์เคล็ดลับผู้หญิง สามสิบ บวกตั้งเป้าแบบไหนให้แฮปปี้ ได้ข่าวว่างานเยอะมากได้มีเวลาแบบว่าไปพักผ่อนไปเที่ยวอะไรบ้างไหม
ค่ะ ก็จริงๆมีเรื่อยๆนะคะพี่มิกก็ได้ไปกับครอบครัวบ้างไปกับพี่กวางบ้างแต่ว่าทางนี้ทางนั้นการไปเที่ยวของเราในยุคนี้มันต้องเปลี่ยนไปไง
อืม อ่ะถูกต้อง
เราต้องเที่ยวแบบ save ตัวเองมากขึ้น
นั้นวันนี้เหมาะมากเพราะว่าจะพาไปพักผ่อนติดในกรุงเทพเลยนะไปสูดอากาศที่เรียกว่าสดชื่น
หรอ
ท่ามกลางสวนมะพร้าวเพราะว่าเจ้าของเนี่ยนะเขาเนรมิตสวนมะพร้าวเนี่ยให้กลายเป็นคาเฟ่ที่เรียกว่าสุดว้าวเลยแต่ก่อนที่เราจะออกรถ
ค่ะ ค่ะ
พี่อาจจะบอกว่าหวานเนี่ยคาดเข็มขัดแล้วถูกต้องแต่คาดถูกวิธีหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ อะไรคือแบบที่ถูกพี่มิกบอกน้อง
นี่เลย หลังจากคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วนะครับต้องปรับสายเข็มขัดนิรภัยให้เหมาะสมครับหนึ่งเลยเช็คว่าสายบิดผิดรูปหรือไม่สองสายเข็มขัดนิรภัยเนี่ยนะครับพาดผ่านหน้าตักอยู่ในแนวสะโพกพอดีแล้วดึงให้กระชับสามสายเข็มขัดนิรภัยที่พาดผ่านมายังแนวบ่าควรผ่านร่องไหล่ให้พอดีครับ อ่านี่เราจะถึงแล้วครับผม
วิธีเดินทางไป O ทู Kaffee and Bistro ใช้เส้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี จากนั้นเบี่ยงซ้ายเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสามหนึ่งหก ขับตรงไปเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวเข้าซอยไร่ขิง สิบหก ตรงเข้าซอยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะเจอร้านแล้วครับ
และตอนนี้ครับเราก็มาถึงภายในร้าน O ทู Cafe and Bistro แล้วครับสุดหล่อที่ยืนอยู่ข้างๆเราเจ้าของร้านครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่ยิ่งยง
สวัสดีค่ะพี่ยิ่งยง
พี่ฮะถามจริงๆอะไรคือแรงบันดาลใจการเปลี่ยนสวนมะพร้าวให้มาเป็นคาเฟ่ได้แบบนี้
อืม
เดิมนะครับครอบครัวเรานี่ก็มีมีสวนมะพร้าวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ระยะหลังมาเนี่ยมะพร้าวเนี่ยออกผลผลิตมามากราคามะพร้าวก็ค่อนข้างจะต่ำลงนะครับ
อืม
เราก็เลยคิดในเรื่องการเปิดร้านอาหารขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะนำวัตถุดิบที่เป็นมะพร้าวเนี่ยนะครับทำเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มเป็นเบเกอรี่ร้านเราเปิดมาเนี่ยประมาณสี่ปีกว่าๆเกือบห้าปีได้แล้วครับ
โอ้
ตามตรงเลยว่าสไตล์ล่องสวนแบบนี้
อืม
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ที่ตรงร่องสวนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เกิดจากธรรมชาตินะครับเกิดจาก
โอ้
อ๋อ
การกัดเซาะของของดินที่
ไม่ได้ขุดเพิ่มเหรอคะ
ไม่ได้ขุดเพิ่มครับระยะเวลาตรงนี้เนี่ยสวนนี้ก็ประมาณสักสี่สิบปีแล้วนะครับ
อืม โอ ทู Cafe and Bistro ทำไมถึงตั้งชื่อนี้คะ
เรามีสวนเรามีอากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ ทู เนี่ย ก็คือออกซิเจน
อือหือ
อ่า
Coffee and Bistro นี่ก็คือกาแฟและร้านอาหารเราจะใช้วัสดุธรรมชาตินะครับใน
ค่ะ
ครับ
การตกแต่งร้านนะครับ
อืม
ค่ะอืม
แล้วก็ใช้พวกแฝกจากไม้ไผ่นะครับในการตกแต่งร้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสธรรมชาติจริงๆนะครับ
เพราะอะไรทำไมร้านเราถึงดึงดูดลูกค้ามานั่งได้เต็มขนาดนี้ครับ
อาจจะเกิดจากความเป็นธรรมชาติของเราที่มีอยู่นะครับแต่ที่นี่มุ่งเน้นเรื่องงานบริการอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมลูกค้าที่มาเนี่ยจะต้องได้รับการบริการอย่างทั่วถึงอาหารต้องออกไวนะครับในครัวของเราเนี่ยครับเราจะแยกของแต่ละแผนกเลยว่าให้แม่ครัวแต่แต่ละท่านเนี่ยทำอาหารแต่ละอย่างเพื่อให้ได้เกิดความรวดเร็ว
ค่ะ อืม
และอย่างเช่นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างนี้แหละครับ เรารับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงฮะ
ลูกค้าที่มาเนี่ย จะมีระยะห่างของแต่ละโต๊ะอยู่แล้ว สองถึงสาม เมตรนะครับและที่นี่พนักงานก็ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสทุกคนนะครับ
คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็น
ครับ
ใช
หลักเลย แล้ว
ครับ
่
ก็ความสะดวกรวดเร็ว
ครับ
และก็บรรยากาศที่ดีมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
งั้นช่วยพาเดินไปดูจุดไฮไลท์ที่ทุกคนมาที่นี่ต้องไปดูให้ได้ได้ไหมครับ
เคยเห็นในรูปด้วย
เชิญครับผม
หนูนำไปเลยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
หนูเคยเห็น
ได้ครับ อ๋อ นี่ก็คือไฮไลท์ของที่นี่คือมาถึงปุ๊บ
ใช่ครับ ได้พายเรือ
อุตส่าห์จัดเป็นร่องแบบนี้โดยธรรมชาติก็คือได้การล่องเรือนั่นเอง
อ่าพายเรือใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ
ช้อบมาก
ไป
เชิญเลยครับ
พายเรือเป็นไหมจ๊ะ
เดี๋ยวก็รู้
ต้องมาถามพี่ยิ่งยงบ้างครับว่า
ค่ะ
ช่วยแชร์ทริคดีๆในการต่อยอดหน่อยได้ไหมในการที่เราเนรมิตสถานที่ที่เรามีอยู่แล้วที่เป็นสวนมะพร้าวให้กลายเป็นคาเฟ่ยังไงให้ประสบความสำเร็จ
หนึ่งนะครับเราต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกรายละเอียดนะครับให้ความสำคัญกับ ทุกอย่างที่ลูกค้ามาที่ร้านแล้วเนี่ยเกิดความประทับใจแล้วลูกค้าจะกลับมาซ้ำอีกนะครับ
ค่ะ
สองนะครับต้องอดทนนิดนึงครับเพราะว่าการเปิดคาเฟ่เนี่ยนะครับ ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับกว่าจะมีลูกค้ารู้จักเราเนี่ยครับก็อาจจะเวลาหลายๆเดือนหรืออาจจะเป็นปีอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องอดทนรอนิดนึงแล้วตอนนี้คาเฟ่เปิดใหม่ก็ค่อนข้างจะเยอะครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น
ค่ะ
วันนี้ครับทางร้าน โอ ทู Cafe and Bistro ยังมีของรางวัลมาแจกแฟนๆรายการเราด้วย
อืม
เป็น gift voucher นะครับมูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน ห้า รางวัลเพียงแค่เข้าไปร่วมสนุกนะครับที่เพจ Facebook วันเดียวเที่ยวได้เท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ gift voucher แล้วแต่ช่วงหน้าครับเดี๋ยวมาไขความลับของหวานกันดีกว่าว่าไอดอลยุค
ค่ะ
เก้าสิบ สร้างแรงบันดาลใจยังไงให้ชีวิตมีความสุขช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจก็คือเราต้องให้ความสำคัญ และใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ และกลับมาใช้บริการเราซ้ำอีก
สำหรับมุมมองธุรกิจนะคะที่หวานได้จากร้าน O ทู Kaffee and Bistro นะคะหวานรู้สึกว่าเขามีการปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยอยู่เสมอแล้วก็ใช้ในสิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะลองหันมาดูธุรกิจของคุณว่ามันพอจะขยับขยายต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัยได้ยังไงบ้างนะคะรับรองว่าคุณดูเทปนี้เนี่ยจะได้แง่คิดเยอะๆเลยค่ะ
วันเดียวเที่ยวได้ วันเดียวเที่ยวได้ มาถึงช่วงนี้ต้องถามเลยว่ากำลังจะแต่งงานแล้วจะออกเรือนแล้วเนี่ยเตรียมตัวยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ หวานว่าหลักๆก็คงเป็นเรื่องของความแบบเป็นแม่สีเรือน
อุ้ยตาย
จริงพี่มิก
หัดทำอาหารอย่างนี้
ก็จะพยายามแบบว่าฝึกทำอะไรที่เขาชอบก๋วยเตี๋ยวเอ่อฉู่ฉี่กุ้ง อะไรอย่างเงี้ยหวานก็ทำทำได้หลากหลาย <laughs> มี
มีเบอร์พี่เบนซ์ไหมมีเบอร์พี่เบนซ์ไหม ช่วยโทรไปบอกนางหน่อย
จริงเหรอ
ครับ
พี่เบนไม่ทำเหรอพี่มิก
พี่เป็นคนทำครับ แล้วความสุขของคนที่มีคู่มันดีกว่าที่เราคิดไว้ไหม
ค่ะ ดีกว่านะคะหวานรู้สึกว่ามันเหมือนคือเราไม่ได้จะแค่เป็นแฟนกันอย่างเดียวอะคือเราเหมือนต้องมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนคู่คิดกันมันก็สนุกดีนะหวานว่า
ใช่มันก็สนุกดีนะชีวิตคู่
<laughs> ทำไมล่ะรีวิวอย่างนี้
เอางี้ดีกว่าได้เวลาแล้วที่เราจะมาล้วงเคล็ดลับนะว่าผู้หญิงสามสิบบวกตั้งเป้าแบบไหนให้แฮปปี้กับช่วงนี้เลยจริงหรือไม่จริง
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งครับผู้หญิงวัยสามสิบบวกต้องไม่ยึดติดกับอดีตทำปัจจุบันให้ดีที่สุดจริงหรือไม่จริง
จริงค่ะ
อืม
คือหวานว่าในเรื่องของอดีตหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยคือถ้าเราเนี่ยไปยึดติดกับมันว่าเฮ้ยอันนี้เราเคยทำผิดถ้าเรามัวแต่ไปมีความจำแบบนั้นน่ะเราจะจำกัดการเดินหน้าของตัวเองไปได้เลยอ่ะหวานว่าทุกวันมันคือการเรียนรู้ว่าในทุกๆกิจกรรมหรือในการทำอะไรทุกอย่างอ่ะแล้วก็เรียนรู้ว่าเออสมมติเอ้ยเมื่อวานเราไม่น่าทำอย่างนั้นเลยเหมือนที่เราคุยกันน่ะรู้อะไรไม่เท่า
ครับ อือฮึ รู้งี้
รู้งี้ใช่
ใช่เฮิร์ตมากข้อต่อไปครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นสร้างเงินเพิ่มจริงหรือไม่จริง
อ่ะจริง จริง
จริงจริงมากอันนี้อยากมีป้ายจริงด้วยคนหนึ่งจริง
จริงมาก จริงพอสถานการณ์โควิดอ่ะ
อือฮึ
มันเกิดขึ้นอ่ะ
ครับ
เราก็เลยเลือกที่จะมาทำธุรกิจขนม
อืมขนมอะไรครับ
ค่ะ ทำบราวนี่ทำ butter cake ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหมดเงินกับเรื่องเนี้ยไปเยอะมากในช่วงโควิดอะ <laughs> ตอนนี้ก็คือเข้าที่แล้วใช
ตอนนี้ก็คืออร่อยแล้วเข้าที่สุดสุดดีเลยแล้วถ้าคุณผู้ช่มสนใจอยากจะซื้อเราติดต่อได้ที่ไหนครับ
ไอ จี ของหวานเลยค่ะหวานเบเกอรี่หรือว่า It's me หวานค่ะขอบคุณนะคะที่ให้
อ่า
tie-in
ยินดีครับผมข้อต่อไปครับ
ค่ะ
ฉันนี่แหละนางฟ้าใจบุญใครเดือดร้อนพร้อมยื่นมือเข้าช่วยจริงห หรือไม่จริง
อันนี้ก็จริงนะคะ
ครับ
คือหวานรู้สึกว่าอย่างในช่วงโควิดเนี่ย ในเมื่อเราไม่สามารถไปเป็นจิตอาสาในการไปช่วยเหลือพวกเขาได้ ทั้งที่เรานั่งอยู่บ้านเนี่ยเราช่วยอะไรได้อีกบ้าง โอเค หนึ่งศพผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีความต้องการอะไรบ้าง ที่เราพอสามารถที่จะเป็นสะพานหรือว่าเป็นสื่อกลางในการช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะ เปิดรับบริจาคแบบแต่โปร่งใสนะคะ จะมีการอัปเดตยอดในทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการใส่รายชื่อให้คนอนุโมทนาบุญได้หลายแสนมากๆเลยค่ะเราก็ได้มีโอกาสช่วยทั้งหมดเอ่อเกือบยี่สิบที่อะค่ะ
อืม ดีมากข้อต่อไปครับถือคติทุกเวลามีค่าต้องใช้ชีวิตให้เหมือนวันสุดท้ายจริงหรือไม่จริง
จริงค่ะ ชีวิตเราโตขึ้นอะเราเห็นคนที่แบบไม่มีพรุ่งนี้
เสียโอกาส
เขาเสียโอกาส เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราที่ผ่านมาเราเสียโอกาสอะไรบ้าง จากการที่เราแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำหรือว่าพรุ่งนี้ค่อยกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุย เราเราเราเคยเจอเรื่องราวมาแล้วว่าบางบางเรื่องกับบางอย่างมันไม่มีคำว่าพรุ่งนี้รออยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ต่อไปครับ
ค่ะ
เป็นตัวแม่สายเทคโนโลยีของใช้ทันสมัยเท่านั้นที่ฉันต้องการจริงหรือไม่จริง
ไม่จริงค่ะ
ทำไมอ่ะ
หวานเป็นคนแบบแมนนวลมากๆอ่ะ
เอา
อย่างที่บ้านเนี้ยค่ะเอ่อเราก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาด โอ้โห เทคโนโลยีล้ำยุคล้ำสมัยอะไรมากๆเงี้ยค่ะ
ครับ คุณใช้ไหม
ไม่ใช้
อ้าว
ล้างจานก็ล้างกับมือ แล้วมีดมด้วยนะ
ดมว่าหอมหรือยังอ่า
ล้างเสร็จ ด ม ยังกวาดบ้านด้วยไม้กวาดอยู่
ดีมากเรียกว่าเทคโนโลยีเป็นศูนย์
ใช่ เป็นศูนย์
ยังชอบเบสิกเพราะจริงๆแล้วการที่ทำแบบนี้มันถือเสมือนกับว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
inner สายมูเข้าสิงที่ไหนว่าเด็ดไหว้แล้วชีวิตเฮงต้องไปจริงหรือไม่จริง
จริงค่ะ
ดีมากที่ไหนเด็ด
อุ้ยหลายอย่างนะ
อุ้ยตายแล้ว
อย่างช่วงเนี้ยก็ไปเปลี่ยน วอลเปเปอร์ เป็นแบบให้มันเป็นแบบว่าสำหรับเสริมเรื่องนั้นเรื่องนี้ วอลเปเปอร์ หน้าจอโทรศัพท์และมันเกิดขึ้นจริง
ครับผม
มันได้อ่ะ มันมา
งานเข้าเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เฉียบ
แล้วก็มีแบบเครื่องไหว้ของดงของดำของส้มของอะไร เอาหมด
ครบ
ครบเพราะหวานรู้สึกว่าของแบบนี้เนี่ย มัน
สบายใจ
สบายใจเรา แต่อย่างน้อย
แต่เราได้ทำแล้ว
ขอให้ได้ทำจะได้ไม่ข้องใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เออ ทำสายมูหนักนะเรา ข้อต่อไปครับเพราะมีของดีใช้มัดใจที่รักอยู่หมัดสั่งอะไรเนี่ยได้หมดจริงหรือไม่จริง
ค่ะ เราน่าจะเหมือนกัน
ครับ
พี่กวางเขาเป็นศิลปินมากๆอะค่ะแล้วเขาจะไม่ชอบคำว่าต้องทำ
อืม อืม
สมมติหวานบอกว่าพี่กวางต้องทำอย่างนี้ให้หวานนะ อันนี้หวานจะไม่ได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าหวานแบบพี่กวางคะหวานอยากได้อย่างนี้ แล้วก็ทิ้งเลยหมายพูดแล้วก็ทิ้งเดินไปผ่านไปอีกวันนึงอาจจะได้ดีกว่าอะไรเงี้ยห้ามสั่งชีวิตคู่มันต้องมีการแบบ
อ่ะ อ๋อ
รู้วิธีพูดถึงจะสนิทกันแค่ไหนยิ่งต้องถนอมน้ำใจแล้วก็ระวังในเรื่องคำพูดให้มากขึ้นตามด้วยอะค่ะ
ใช่ ข้อต่อไปครับ
ค่ะ
ชีวิตคู่ต้อง perfect ตั้งกฎเหล็กรักเราต้องไม่มีปากเสียงจริงหรือไม่จริง
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
อืม
เราผ่านการเรียนรู้โดยการทะเลาะกันมาหลายรอบเหมือนกันจนตอนหลังมันถึงได้กลับมาเมื่อกี้ที่หวานบอกว่าเราต้องเลือกที่จะรู้วิธีพูดให้มันให้มันให้มัน work ที่สุดกับชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ข้อต่อไปครับ confirm ไหมเป็นแม่บ้านสายฟิต
ค่ะ
แต่งปุ๊บพร้อมปั๊มลูกทันที
ไม่จริง
อะไรรออะไรอะเราอ่ะ
ถ้าหลังแต่งก็คงเป็นเรื่องของธรรมชาติไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะงั้นก็ดีถ้าอย่างนั้นก็โอเคแล้ว
แต่คงไม่ได้ขนาดแบบต้องไปฝากไข่หรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่
อื มถ้าอยากฝากเมื่อไหร่โทรบอกพี่
พี่กวางอยากมีลูกสาว
โอ้พี่รู้จักหมอเยอะ
หลง <laughs>
ข้อสุดท้าย ถึงแกร่งแค่ไหนก็ต้องการกำลังใจจากคนรักอยู่เสมอจริงหรือไม่จริง
จริงค่ะ
อืม
คนรักในที่นี้ไม่ได้แปลแค่ว่าเป็นพี่กวางนะคะหวานว่า
พ่อแม่ครอบครัว
พ่อแม่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แบบลูกเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย เราก็แบบพร้อมที่จะแบบทำได้อีกหลายๆอย่าง
เหมือนอยู่ดีๆแบตก็เต็มขึ้นมาใหม่พร้อมสู้ต่อใช่
ใช่ใช่ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ดีมากเลยครับเอาล่ะคุณผู้ชมได้แรงบันดาลใจดีๆจากหวานไปแล้วนะครับในการใช้ชีวิต
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ท้องก็เริ่มร้องแล้วล่ะ
อ้าวหิวด้วย
หิวสิเราไปดูกันไหมว่าคุณยิ่งยงเตรียมอาหารอร่อยอร่อยอร่อยไว้ให้กันบ้าง
ได้เลยอยากดูค่ะ
ไปเลยครับ ในบรรยากาศเช้าๆอากาศดีๆ
ถูกต้อง
วิวสวยๆและอาหารอร่อยอร่อย
ครับ
ข้างหน้าเรานี่มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูขาไก่ตุ๋นมะพร้าวอ่อนนะครับ
อ๋
โอ
ก็
้
อ
นี้เป็นต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนนะครับ
ว้าว
ครับ
เมนูนี้เป็นยำมะพร้าวอ่อนกุ้งสดนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเมนูข้าวผัดอัญชันหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
โอ้
ทางเบเกอรี่ก็จะมีเค้กมะพร้าวเค้กมันม่วง
ค่ะ
ไอศครีมมะพร้าวนะครับ เครื่องดื่มก็จะเป็นอ่าอันนี้เป็นอัญชันนมสดมะพร้าวนะครับ
ขออนุญาตค่ะ
อัญชันนมสดแล้วใส่มะพร้าวด้วย
นมสดมะพร้าว
คือ
ครับ
โอ้
ทำไมมีมะพร้าวในทุกอันเลยล่ะ
ให้วัตถุดิบที่เรามีอยู่ในสวนเนี่ยได้ได้เอามาทำเป็นเมนูเครื่องดื่มเครื่องเมนูอาหารเนี่ยครับ
โอเคครับผมเราได้ตรวจ เอ ที เค กันแล้วดังนั้นเราถอดแมสชิมได้ขออนุญาตชิมเลยนะครับ
ใช่ อร่อยมาก
ชิมได้เลยครับ
ข้าวผัดอัญชัน อืม อร่อยมากคือข้าวเนี่ย พอไปผัดกับไข่แล้วมันหอมไข่แต่ที่เด็ดคือมันไม่มันเลยแต่เด็ดสุดคือแจ่วมันเสริมจนรสชาติมันโดดเด่นขึ้นมาแบบคนละเรื่องเลยอร่อย
โอ้โห
อืม
ดีมีความรสจัดจ้านนะคะถึงเครื่องมาก
ครับ
อันนี้ดี
กุ้งก็สดเด้งดึงเลย
ของที่นี่ต้องสดใหม่ทุกวันครับ
แล้วยิ่งตัวมะพร้าวอ่อนอู้ตายอร่อย
คือ อืม
อืม
พี่มิกลองชิมอันนี้ยำอ่ะครบรสอ่ะคือมีความเปรี้ยวเค็มหวานอยู่ในยำอ่ะ
ครับ
เข้ากันมาก
ครับ
น้ำก็อร่อย
อืมดี
อัญชันน้ำมะพร้าว
ใช่ครับทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดไม่มีการเติมน้ำตาลหรือปรุงแต่งกลิ่นสีเข้าไปครับ
ค่ะอันนี้คือโดนอ่ะต้องมา
แนะนำต้องมา
ใช่แล้วใกล้ๆนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยมีวัด
มีอะไรบ้างครับแถวนี้
มีวัดไร่ขิงคือไหว้พระเสร็จก็มานั่งคาเฟ่แล้วคุณได้มาทานของดีมีคุณภาพในราคาที่มันโอเคเพราะฉะนั้นมาเลย
ครับ
รีบมาเลยดื่มด่ำกับบรรยากาศทุกวันนี้คือเปิดเปิดแล้ว
ใช่ มาเลย ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยิ่งยงมากๆเลยนะค
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณนะคะพี่ยง
รับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับอาหารอร่อยอร่อยนะคะ
ใช่ แต่ความอร่อยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะเรายังมีช่วงนี้เลยครับร้านอร่อยบายผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
อืม ค่ะ
มาให้ทุกคนได้ชิมได้ทำตามกันแต่จะเป็นเมนูอะไร
ว้าว
ไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับในช่วงร้านอร่อยบายผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมทาง โอ ทู Cafe นะครับ and Bistro มีเมนูอะไรมาทำให้เราชิมกันบ้างครับ
ข้าวผัดน้ำพริกเผาแม่ประนอมค่ะวันนี้
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ก็มีน้ำพริกเผาแม่ประนอมก็มีหอมใหญ่มีมะเขือเทศหอมซอย
ครับ น้ำมันเริ่มจากอะไรก่อนครับ
นะ เริ่มจากมะเขือเทศแล้วก็ห่อหั่นเต๋าหอมใหญ่หั่นเต๋าค่ะ
หั่นเต๋า หอมใหญ่หั่นเต๋าก็อย่างละประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าลงไปผัดกับน้ำมัน
ค่ะ ก็ตามด้วยน้ำพริกเผา
ตามด้วย น้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมแบบหลอดนะครับหนึ่งช้อนชาพูนพูนพอเป็นแบบหลอดแล้วใช้ดีเนาะใช้ง่ายง่าย
ค่ะ ค่ะ หนึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วย
ตามด้วยข้าว
ข้าว
โอ้แค่นี้ก็หอมแล้วครับแม่ครับ
ค่ะ ตามด้วยต้นหอมซอย
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับข้าวผัดน้ำพริกเผาแม่ประนอมนั่นเองคุณผู้ชมครับหอม น้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอม
หอมมากแล้วก็เข้มข้น
ใช่ก่อนที่ผมจะไปทานเพื่อเป็นการขอบคุณเชฟวันนี้นะครับมิกก็มี gift set ครับเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมามอบให้ด้วย
ผู้หญิงสามสิบบวกตั้งเป้าแบบไหนให้แฮปปี้ห้ามพลาดนะคะ
วันเดียวเที่ยวได้ วันเดียวเที่ยวได้
สวัสดีพี่น้ำหวานครับสวัสดีพี่มิกด้วย
สวัสดีค่
สวัสดีครับน้องแดนนี่
ครับ
ะ
สุดหล่อครับ
สุดหล่อจริง
คุณผู้ชมเนี่ยเขาบอกกันว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีเนี่ยพี่น้ำหวานก็ยังสวยแล้วก็ยังดูดีอยู่
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า
ครับ
หน้าที่น้องเห็นตอนนี้ คือมันจะมีช่วงที่ไม่เป็นอย่างนี้
อืม
ไม่ดูแลตัวเองสิ่งที่จะตามมาหน้าจะหยาบ
อืม
หน้ากร้าน
อืม
ผิวแห้ง
อืม
และพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันตามมามันคือตีนกาช่างแต่งหน้าบอกอุ้ยตายรองพื้นไม่ติดทั้งหมดมันคือผิวเรามันแห้งมันขาดการบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เราเริ่มกลับมาดูแลตัวเองไปค้นพบนวัตกรรมหลักล้าน
อุ้ย
อืม
จากเกาหลีนะคะ
ครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็น M-Fill เป็นเซรั่มเข็มผลิตแล้วก็นำเข้าจากเกาหลี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมถึงบอกเป็นเข็มเดี๋ยวให้ดูก่อน
อืม อ่า
ดูอย่างนี้เห็นไหม
ครับ
เปิดปุ๊บอย่างนี้นะคะแล้วก็ทิ่มลงไป แล้วก็กดมาได้ใช้ได้เลย ครั้งแรกเลยเนี่ยนะหวานพอใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกทันทีเลยที่โดนผิว เพราะว่าจริงๆมันเป็นนวัตกรรม microneedle ก็จะเป็นเหมือนการสะกิดผิวไม่ต้องใช้ทุกวัน คือเราใช้ สาม วัน
ครับ
ครั้ง เพราะว่าเขามีประสิทธิภาพที่อยู่บนใบหน้าของเราได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
พี่หวานใช้แล้วแลดูดีขึ้นยังไงบ้างฮะ
ก็มีคนทัก คือเวลาใช้แล้วเนี่ยค่ะหวานรู้สึกว่ามันว้าวอ่ะพี่มิงนึกออกไหมคือตัวเรายังว้าวเลยแล้วคนอื่นจะไม่ว้าวได้ยังไงนะคะริ้วรอยเนี่ยแลดูจางลงร่องแก้มดูตื้นขึ้นดูนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวมันเรียบเนียนเวลาแต่งหน้ามันก็จะติดทนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเริ่มดูแลตัวเองดีกว่า น่าจะดีที่สุดใช่ค่ะ
ดีมากเลย เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากได้แล้วเนาะแดนนี่เนาะ
ครับใช่แล้วฮะขอโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้กับคุณผู้ชมได้ไหมฮะ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าปกติเนี่ยหนึ่งกล่องแบบนี้ข้างในมีสี่หลอดนะคะ
อืม
อืม
ใช่ราคา ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท อันนี้คือราคาปกติเลยนะคะ ในหนึ่งหลอดเนี่ยสามารถใช้ได้หนึ่งเดือน ในกล่องมีสี่หลอดก็คือสี่เดือน แต่ว่าวันนี้หวานมาทั้งที เราลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ ยี่สิบเก้า สายแรกที่โทรเข้ามา ยังไม่พอค่ะ เมื่อคุณซื้อหนึ่งกล่องนะคะ แบบนี้คุณก็จะได้อีกหนึ่งกล่องช่วยน้องถือได้ไหมคะ คุณจะได้ไปทั้งหมด แปด หลอด ใช้ได้ แปด เดือน ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หารเฉลี่ยต่อวันแล้วเนี่ย จะตกเหลือ สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ถ้าหารเป็นวันแล้วเนี่ย
สิบกว่าบาท
สิบ กว่าบาท ที่สำคัญส่งฟรี
โอ
โอ้
้
เก็บเงินปลายทางได้ด้วยคือโทรศัพท์มาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะคะ หรือว่าแอปไลน์ก็ได้ M Feel ที วี ค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย เฉพาะ ยี่สิบเก้า สายแรกเท่านั้นค่ะ ทีมงานบอกเลยนะ สายเต็มแล้ว
อ่ะ
เพิ่มได้ไหม
ขอเพิ่มเลยดีกว่า
ห้า นาทีสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับโปรโมชั่นที่หวานนำมาฝากวันนี้นะคะ ซื้อหนึ่งกล่อง
แถมอีก
แถมอีกหนึ่งกล่องนะคะ แปด หลอด ใช้ได้ แปด เดือนในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ
อืม
โทรศัพท์มาได้เลยค่ะที่
อืม
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะคะ หรือว่าถ่ายรูป คิว อาร์ Code แล้วก็สแกนเข้ามาคุยกันนะคะ ดูแลตัวเองเถอะค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยในปีใหม่แบบนี้ อย่าให้พลาดโอกาส อย่าให้ใครสวยแซงหน้าเรานะคะ เราต้องสวยแซงหน้าคนอื่นค่ะ
ใกล้จะแบบว่าแต่งงานเต็มตัวชีวิตหรือว่า
ค่ะ
plan ในอนาคตเราเปลี่ยนไปบ้างไหม
ก็จริงๆหวานว่ามันก็คงจะต้องมีความเป็นครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะทำอะไรก็แต่ก่อนอาจจะแบบเอาตัวเองอยากกินอะไรอยากทำอะไร แต่ตอนนี้เราคงต้องมีคนหนึ่งให้หันไปถามอะไรเงี้ยแล้วก็
อื ม
มีคนให้ได้ดูแลมากยิ่งขึ้นด้วย ก็ก็น่าจะดีนะคะอวยพรให้น้องด้วยนะ
ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตรักมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็รักกันอย่างนี้ตลอดไปและยิ่งยิ่งขึ้นุไปนะครับ
สา ธุสาธุ สาธ ธุค่ะ
สาธุ
ครับผม
สาธุด้วยค่ะ
<laughs> ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หวาน
อืม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
มากๆเลยนะครับที่มาร่วม แชร์ข้อคิดดีๆในรายการของเรานะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ Isuzu และสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้ครับ O two Kaffee and Bistro ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำด้วยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเราย้อนหลังได้ง่ายๆเลยครับ เข้าไปที่ YouTube ช่อง Anne Channel นะครับ แล้วพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์ทางช่อง สาม กับรายการ วันเดียวเที่ยวได้
วันเดียวเที่ยวได
วันนี้ลาไปก่อน
้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ